เคฮะก็สวัสดีสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งครับนี่เราอยู่ Minecraft ที่พิเซลมอนเหมือนเดิมนะก็ วันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อเลยเล่นยาวๆครับ ตอนนี้วันที่สองครับสำหรับพวกเรานะก็ วันที่สองเราก็เล่นกันเลยแล้วครับเดี๋ยวเราก็ ก็มาเล่นกันเลยนะเออเราก็มามาเล่นกันเลยฮะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว โอเค
มาเล่นกันเลย
เฮ้ยตัวอะไรอะ
มาเล่นกันเถอะ
พอตอนนี้พ่อครัวก็ยังไม่ทำอาหารให้เราได้ครับเพราะข้าวไม่โตเลยครับ
เจอเมื่อเมื่อกี้เจอบอสฟ้าได้ได้อะไรมาบ้างครับ
ได้หิน หินไฟ แล้วก็ค้อน
โอ้ yes
ขอเลย
คอนเพชร
คอนไม้
เนี่ย
คอนเพชร
ค้อนทำแบบค้อนหิน
โอ้อะไรวะต้องคอนหินอะไร
ใช่ไหม อ้าว มัน
สี
วะ
ท้าดวลเลย
เทาๆ สีเทาใช่ไหม เอ้าเมื่อกี้เป้าหมาย
กีด
พ่อ
มันคือ
ตัวเอง
ครัวครับพ่อครัวครับวันนี้พ่อครัวมีอะไรกินครับพ่อครัวครับ
emerald
ยังไม่มี
คุกกี้ขนมปังใช่ไหม
พ่อครัว
ผมเหลือผมเหลือ
เนี่ยรอขนมปัง
เจอมิจูมารุ
หัวใจเดียวผมก็จะตายแล้วนะครับ
เฮ้ยเจอ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ไลจูเวลสี่สิบ
พยายามจะไปไหนอ่ะเฮ้ยทำไมข้าวปลูกกันน้อยจังอ่ะไม่มันมีข้าวตั้งเยอะแยะทำไมปลูกกันแค่นี้เองอ่ะ กว่าข้าวมันจะโต
มีแค่เนี้ยพี่
มีเยอะนะในกล่องอ่ะดูในกล่องนี่โอ้โหมีตั้งกองหนึ่ง
พ่อครัวบอก พ่อพ่อครัวบอกอืมพื้นที่หมด
นี่ชุดกว่าแล้วเนี่ย
ขี้เกียจพื้นที่หมด
อื
พี่ไปช่วยทำแล้วกัน
ม
ผมไปหาเห็ดมาแบบ
เนี่ยไอ้ค้อนเนี่ยพี่
หลัก
ค้อนค้อนค้อน เออถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะค้อน
โอ้โหเรดากุตานะ
สังกะสี
พี่ก้องเอาไปเดี๋ยวผมไปนี่
โอ้
เอา
ก้อนหิน
พี่บงเจอเลวีน
อื้ออ้าวไอ้เหี้ยนี่มาท้ากูเลย
หนึ่งเต็ม
พี่โบครับ
ก็ตายไปซะ
พี่โบครับ
ครับผม
ผมเจอเลวินดีไอในหาดคอ
สายฟ้าสู้สายฟ้าไปสิ
พี่โบ๊ทเจอนี่เอ้ยได้นี้มาตีบอสเนี่ย
ลุย yes
หินไฟ หินที่มันมีไฟด้านใน
น่าเจอเห็ดเก็บแป๊บ
เจอเห็ด
โอ้พยายามอย่าให้ตายครับ โอเคกันไว้ ไม่เข้าครับ
จะเอาข้าวใหญ่ๆเลยพี่
เราได้ตายแน่นอนครับโอ้ โอเคครับ แบสกระเป๋าไปเลยเลอะเอ้ยไปเลยไม่ใช่เลอะบอลใช้ไม่ได้เลอะบอลต้องจากประเภทตรงข้าม
พี่ก้องมาพี่ก้องมา
เอาครับ อึ๊บ อึ๊บ เอ้ยหลุดครับผม มาเรามีบอลอะไรเราใส่ไปให้หมด โอเคครับ
ไม่ถึงเกิดตอนครั้ง
โอเคฮะก็เดี๋ยวเรา
แน่แหละได้เป้าหมายละเป้าหมายได้เจอละ
โอ้ยหลุดแล้วครับ เมกาจู เลิฟบอล เมกาจูไม่มีอ่ะมีแต่ไลจูลืมไป โอเคฮะก็
ผมเจอเป้าหมายผมจะจับละ
หลุดไหมหลุดครับพี่น้อง ไดจู
เงี้ยว
ฆ่าทิ้ง
และจูคัน
พี่ก้องมาพี่ก้องมา
ไดจูตายเองครับพี่น้องครับ
แป๊บหนึ่งค้างครับท่านผู้ชม
yes
แล้วผมออกจากแดนหิมะปุ๊บผมก็ร่าเริงแจ่มใส
ในท่าใหม่ครับ
อ่าโปเกมอนเวลเอปิกาจูเวลยี่สิบเจ็ดแล้ว
เฮ้ยแหมเจอโปเกบอลแล้ว
หลุดครับ
โอเคครับเร็วขึ้นนะครับเดี๋ยวเราต้องไปทำข้าวเลยครับเราต้องมีข้าวกินครับ เรื่องบอลนี่ต้องให้มาม่าครับ โอเคให้มาม่าทำครับ
โอเคได้ได้อีเตอร์มา
โอเค เออเออเออบอลทำปีเตอร์ได้เหรอปีเตอร์ทำบอลได้เหรอ
อีอีเตอร์นี่เอาเอาไว้เพิ่ม พี พี
โอเค
เพิ่มพลังโจมตี
พี่จะเชื่อ
จำไม่ค่อยได้
โคตร ดีดิก
คือมันมันไอฟาร์มข้าวไม่ลำบากตรงอย่างหนึ่งคือตรงขุดดินนี่แหละ โอเคพี่ขุดดินให้เดี๋ยวช่วยขุด เราจะแล้วเราจะนี้เราจะพักกันเวลโปเกมอนกันครับเราจะมาทำฟาร์มข้าวนั้นเราตายกันแน่นอนครับ
ผมไม่ตาย ผมมีซุปเปอร์จีหกอยู่
ผมก็ใกล้จะตายหัวใจสุดท้าย
อ่า
บาบาที่โอ๊ต
อุ้ยเหล็กครับเหล็กโอ้โห รู้สึกว่าโอ๊ตจะเก็บไว้คนเดียวเลยเนี่ยเหล็กเนี่ย มาแบ่งบ้างสิ
อ้าวอยู่ในกองอยู่ในกอง ที่มองไงไม่เจอเหรอ
มาแบ่ง มาแบ่งพี่บ้างสิ
เหล็กผมไม่เจอ
ไหนกล้องไหนเอ่ย
อยู่ในกล่องกล่องนี้ฝั่งนี้ซ้ายสุดเอ้ยขวาสุด
อ่าเจอเจอเจอเพื่อนละ
เหล็กกับสังกะสี
โอเค thank you ครับผม เอาค้อน
สั่งกะซี่
เออนั่นแหละ
สังกะซี่
สังกะสี
สังกะซี่อ่ะ
สังกะสี
สั่งอะพี่
เอาไปสิบบาทครับ
บวกไว้เพ่
เจออีเตอร์มาแล้ว
โอเคครับเราจะไปขุด ขุดดินให้น้องครับให้กล้องครับไว้ทำ เป็นพ่อครัวของพวกเรานะเราต้อง
ให้ผมสิ
ใช่
พ่อครัว
หัวเห็ด
หัวดา
เป็ดไก่
แม่งตายกันแล้วไอ้เนี้ยคลิปนี้แม่งไอทั้งวันเลยอ่ะเอาช่วยพี่ขุดหน่อย กล้องกล้องข้างหลัง
ครับ
อ่าอีเตอร์ไอที่ขุดไม้ครับช่วยขุดหน่อยไอที่ขุดเหล็ก โอเค
อ่าเป้าหมายใช่ไหม ไม่ใช่
ได้เวลา เอ้ย ค้อนหาย
เอ้า เอ้ยจะตายแล้วเนี่ยโอ้เลือดเหลืออีกคนละสองเนี่ยอีหาย ทำฝัก
ผมเหลือหัวใจเท่านั้น
เอ้ยห่างกันไกลเลย
เหล็กเมาในกล่องเหล็ก
อย่าอยู่ใกล้กันอย่าอยู่ใกล้กันจะตายนะพี่เหลือเลือดเหลือสองเองเลือดเหลือหกเอง ทั้งคู่เลยครับ
ตัวอะไรจับบ้างเนี่ย
ถามว่าตอนนี้มีอะไรให้กินบ้างครับตอนนี้โอ้โห
อ้าว
ผมผมไม่ต้องห่วงผมมีอันนั้นซุปเห็ดอยู่ ซุปเห็ดเห็ด
หลุดอีกแล้ว
ไอ้ตัวอะไร ไอ้ตัวอะไร
อิจฉาคนมีข้าวกินจริง
เรามันคนจน
ไม่ได้กินข้าว
อืม
ไอ้ตัวอะไรโอ้ตัวไข่ อืม เอาทำฟาร์มไก่ดีไหม อ้าวค้างเลย
เงี้ยว
กลับมา
อันนี้มันค้อนเหล็กจริงปะวะ
เดี๋ยวรอ
รู้สึกว่าอันนี้จะตียากมากพี่
ไม่เคยปะ
อะไรอ่ะ
โปเกบอล
สังกะ สังกะสีตียากอย่างเลยเอาใช้ใช้ใช้เหล็กตีอ่ะ ง่ายมาก
นั่นแหละ ลองดูก่อน ลองคราฟดู
ใช้เหล็กตีง่ายอย่าใช้สังกะสีตีนะ
น้ำแตกน้ำ
ยาก
เย้ตัวต้องการเจอแล้ว
แตก
เจออะไรด้วยไงเอ้ยต้องการอะไรของเรายี่สิบเก้า อ่ะค้างค้างค้าง
ว่าละใช้ที่ตีนี่นี่หว่า
มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วรอแป๊บ
มืดแล้ว
มืดรอบนี้ มืดรอบนี้นอนเลยนะทุกคนนอนให้หมดเลยนะอย่าไปไหนกันนะพี่บอกไว้ก่อนนะห้ามไปไหนกันนะต้องนอนนะเพราะบางคนใกล้ตายแล้ว
ผมนอนมาเรียบร้อย
ทุกคนไปในบ้านเลยครับ
ผมอยู่ไกลมากเลย
ไกลยอมตายซะ
บาดาบาดาบาดา
ยอมตายซะพี่บอกให้
เอมเบอร์ เผามัน
เอ้า
ก็ตายแล้วพี่เอ๋ยโอ้
แล้วตกไป
ตกพื้นอย่าง
ยเกิดที่เดิม
ตายอ่ะ
แรง
ตกพื้นครับ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่หลังคาครับ
หลังคา
ไปทำอะไรบนหลังคา
เตียงผมอยู่เตียงผมอยู่ข้างบน
แล้วมันขึ้นไปยังไงของมัน
ซ่อนสาวไว้เนี่ย
มันขึ้นไปยังไงของมันวะข้างบน
เขาคงใช้ความสามารถเขาพี่
กดเลย กูจะเจอบอลครับ ค้างสั่งงั้น เล่นไหมครับนี่คือว่าพื้นที่ใช้พื้นที่ในการ เล่นนี่เยอะมาก
บาดาบาดาบาดาเบเดเบเดเบเด
เฮ้ยเลือดจะเหลือละได้เวลากลับละ
เฟี้ยวเงาะ
เยี่ยม
บาดาบาดาบาดา
ตรงนี้ฟาร์มแตงโม
ไม่รู้เขาปลูกข้าวยังไงนะพี่ปลูกข้าวตามสไตล์ของพี่
เอ้าหนีอีก เอ้าโอ้โหเราจะตายหนีแหม นั่งตีใหม่เลย
ข้าวหมดครับข้าวหมด
กับ
อ้าวหนีแหละ หนีแล้วนะ
กับข้าวครับกับข้าว
อ่าเอาไปช่วยกันปลูกข้าวมีข้าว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 
ค้างเลย
โอเคครับช่วยกันปลูกครับ
ชนฟู
ใครมีหิน หิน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 
เนี่ย หนีแหละหนีนะ
อู้เยอะมาก
เนี่ย
เก็บสีแดงดีกว่า
หนียังไงกันเนี่ย ทันเวฟ
ครับในเวลานั้น
อะไรไปซะ
โอ้โหมีทันอะไรด้วยโอ้โหเรายังไม่ถึงไหนอะไรพวกเรา มีนั่นไปเวลอยู่คนเดียวมีพวกเราเนี่ยมาทำฟงทำฟาร์มมันกินเนี่ยฮะ ไม่มาช่วยเลย
ผมทำโปเกบอลให้นั่นเยอะนะ
ผม
ได้คนละลูกสองลูกเองนะเนี่ย มา
มันไม่กี่
เงาเงาเงา
เดี๋ยวเราจะพอเราทำฟาร์มเสร็จปั๊บเราจะให้ใช้มาม่าอย่างเต็มที่นะครับ
โอเคเลือดแดงละเลือดแดงละ
<laughs>
แบกเลย
ใช้มาม่าอย่างเต็มที่
ลัสบอลจับเลย
พลอยคิง
ตอนมืด
ใครมี ใครมีหินมั่ง หินหินหิน
มีสิบสี่อัน
ขอเนี่ย
อยู่ไหนครับ
ขอร้องจับได้จับได้จับได้ จับได้ก็รีบบินเรียบร้อยกลับบ้านด่วน บินกลับเลยสบายละ
โอ้ มีบงมีบินมาด้วย
วิ
เดี๋ยวจะไป ผมจะไปหาอยู่
ที่ผมเจอ
อย่าอิจฉาเข้าไปเลย
นอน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 
มานอนกัน
Let's go to the hole.
โมสโหจะดีละ
มานอนกัน
จะดีครับ ถ้ามันนอน
มาเล่นกัน
จะไม่มีการนอนอะไรทั้งสิ้น
เถอะ เงาแล้วจะไม่เซฟเหรอ
save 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 เลยไปเลย
เอ้ยแคลหินไป
Let's go to the hole.
เอ้ยหินเราเผาอยู่
อีกสองร้อยเมตร
เอาหินมา
สบายละพัก
จะทำปุ่มกด
จะถึงบ้านแล้วโอ้เย่
อย่างน้อยแล้วก็มีข้าวกินเว้ย
เอาค้าง
ใครก็สอน
เออเออกระตุก
ใครใครก็สอน
เอาแล้ว ตกมาตายแน่เลยเอาแล้ว
ใครก็สอนปลุกนางนี่วะ
เรื่องนอนละ โอเค
ความหวังสุดท้ายคือคอยข้าวโตครับ
รอเข้าโตครับเลือดอยู่หกเนี่ยมานานแล้วเนี่ย
ผมเลือดอยู่สี่หรือเท่าไหร่นี่แหละ
หัวใจละสองหัวใจละ
ทับ
หัวใจละสองดวงหัวใจละสองเลือดละสองอัน
เอฟพี
นอนหนูหมด
เลือดละสองอันก็มีแปดอันครับ
อืม
เอาแล้ว ตกตาย no
เอือก
เอะ
no เอือ
เอือกมีชื่อขึ้นมาเรียบร้อยครับมันมากแค่นี้อยากอยากบินเหรอ
เอือ
บอก
อืม
อยากบินก็ไม่บอก
ไม่ให้ผมกด control พอดีเผลอไปโดน ไม่เอาอะไรกลับบ้านละ
ไม่มีความสบายมากเลยไม่ได้
เอ้บ้านคือที่รักหรือเปล่า
เรียน
กลับมาพร้อมกับพระเอก
มีเสียม
นี่ข้าวเราทำฟาร์มแบบมั่วเลยครับ สไตล์ของพวกเราเอง
มั่วมั่วซัวซัว
นี่ฮะรอ
ตำมั่วตำซัว
เอ้ยข้าวมีอยู่ช่วยปลูกให้เต็มที่ไปเลยนะ
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าวจะบวกเหรอ
ใครบอก ไม่ไม่ไม่
โอเคฮะก็มาต่อ <laughs> ต่อเลยโอเคเรานี่ part ที่เท่าไหร่นะ
หาที่
สิบเอ็ด
หาที่
สิบสอง
สิบสอง
เอ็ดสิบสอง
โอเคครับก็เดี๋ยวเราต่อ
สอง
part หน้าครับ part นี้ก็จบไปก่อนโอเคครับเดี๋ยวต่อที่ part หน้าครับโอเคบ๊ายบายช่วยกดไลค์ครับ subscribe ด้วยนะครับโอเคฮะก็เดี๋ยวเราเจอกัน part ต่อไปครับผมบ๊ายบาย